ในคลิปนี้นะครับเราจะขึ้นไปแอบบนป้ายโฆษณา ซึ่งเป็นวิธีขึ้นไปแอบโดยที่มีปืนใช้ด้วยนะครับ ก็หมายความว่าจะสามารถยิงคนอื่นได้นั่นเอง ส่วนวิธีผมจะไม่สอนนะครับ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ถึงแน่นอน
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยประมาณ
เป๊ะเป๊ะแบ็คเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ตรงกูนี่แหละเป๊ะเลยเฮ้ยมีคนด้วยแบ็คมีคนด้วยแบ็คแบ็ค แบ็คมีคนด้วยเร็วเร็วเร็ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาสวัสดีครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมโล่งๆเลยแบ็คโล่งๆเลย
<laughs> เอาเล
เอาเลย
ย เอาเลยเอาเลย <laughs>
คุยแบ็คตรงนู้นอีกตรงนู้นอีก 75 75 75กุ๊ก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 
เออ
กุ๊ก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 เฮ้ยไก่กูยืนสองขา
ไก่บ้านป้าพี่ดิพี่ไอ้เขาเรียกว่านกข้าวแมว
เขาแววเฮียอะไรล่ะไอสัตว์เขาเรียกว่าเป็ดน้ำ เล่นลิ้นเล่นลิ้น
<laughs>
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
เออ หลงแม่ง
เฮ้ย ไอ้แม่มึงลงมาทำไม สัตว์นี่อะไร
เฮ้ยมีคนพี่มีคน
เอาแย่ๆแล้วมึงตายไปเลยแม็ก
เฮ้ยเดี๋ยวเออเดี๋ยว
มึงตายไปเลยมึงตายไปเลยเดี๋ยวพี่จัดเอง
เออ เขาเรียกว่าโอเคเดี๋ยวเล่าให้
มึงอย่ายิงขึ้นมาตรงนี้ดิวะ มึงก็ยิงไปที่อื่นสิไอ้สัตว์ดิ
<laughs> มันอยู่ในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย
บ้านโอ้นั่นเหรอ
เออใช่ใช่อยู่ในบ้านเนี่ยบ้านขาวฟ้า
เฮ้ยนี่ไง
เออ
เรียบร้อยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันน่าจะไปเก็บศพมึงว่ะเดี๋ยวพี่จัดให้เน้นๆเลยนะ
มาเถอะ พี่แก้แค้นให้ผมด้วย เฮ้ยมันเซฟมาก
โอ้ยหมุนมันหมุนว่ะมันหมุนเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โอ้โหบังทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์มึงไปไกลๆดิเพนกวิน โอ้ย
แต่นี่มันเป็น
เฮ้ยพี่บ๊อบพี่บ๊อบ อยู่วันนี้มันเก๊กได้เท่สุดไปเลยน้องชายมึงดูดิ
จุดแกไม่อ่ะ
เท่สุดๆไปเลยอ่ะ
โอเคโดนแบนนะ
โดนแบนนะ ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์ตรงนี้มันเป็นทิกมันเป็นทิกใช่อยู่ในหินทิกร่องหนก็ทิก ไอ้สัตว์นี่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีแบบเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยเออเว้ยเออมาเร็วมาเร็ว
เอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเลยทุกคนเลย
วายวาย
แบบแล้ว
ยิงก่อนละกัน
เฮ้ยหัว
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดีย
มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นพี่มันยังไม่เห็นพี่มันยังไม่เห็นเอ้ยยิงยิงยิง
ว โอ้ยยิงแม่งเลย มึงจะหมุนทำไม พ่อมึงเป็นลูกข่างเลยไอ้เหี้ยดิ
หัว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 อ้า
เอ้ยดับสองดับสองไม่มีแต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้
มันลกมันลก
ไม่รู้เว้ยเฮ้ยดาวดาวดาวตามเลยตามเลย
พี่มาช่วยเพื่อนดี ยิงยิงยิง
ไอ้ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดแล้ว
ยิงยิง
ดาวดาว เฮ้ยพวกมึงอะไปฆ่ามันดีน่าจะต้องเปลี่ยนไปตามใหม่แล้วนะครับเพราะว่าวงก็บีบมาแล้วเนาะแล้วลูกกระสุนผมก็หมดด้วยเดี๋ยวไปตามใหม่แล้วกันนะครับ แต่มันก็ไม่สังเกตเฮ้ยมีคนแบก
มีคนอะไรก็ได้
ยิงไม่ได้วะ
โอเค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  เออตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงอยู่ข้างบนพี่
อุ้ยดาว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 
เอ้ ยได้
ซ้ำเลยซ้ำเลยเรียบร้อยเรียบร้อย
sniper ไม่เคลื่อนที่เอ้ยแบบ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 ขึ้นข้างบนเหรอก็
มาตายแท้ๆยิงได้ทุกที่
ขึ้นมา มาทำไม ยิงได้พี่ยิงได้ปะ เฮ้ยยิงได้ว่ะ
อุ้ยแตกแตก แย่แล้วมีรายงานแน่เลย
เย้
มีรายงานแน่เลย ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา AK ไปชาร์จพี่ AK ไปชาร์จแรงอยู่ AK ชาร์จแรงอยู่
โอเคโอเค
ฝั่งไหนฝั่งไหนอะ
ฝั่งนี้ดิฝั่งนี้ดิฝั่งลงรถอ่ะใช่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 
นี่นะ โอเคโอเค โอเคโอเค
ใช่โซนกลางๆพี่จะโดดกลางๆระแวงมาก ไม่เห็นมึงอีกเออเห็นแล้ว
เออ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอเคโอ
มาแล้วมาแล้ว
เคเดี๋ยวแล้วเอ้ยพี่ดูดีๆพี่ดูดีๆ ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เอาเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้
เอ้
มันขึ้นข้างบน
เฮ้ยมีคนมีเพื่อนมาพี่เพื่อนมาเพื่อนมา
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เอาให้ล้มแบกเลย ดาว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 พอ
เพื่อนมาเพื่อนมาพี่
เดี๋ยวมาชุบกันนะมาชุบกันนะมาชุบกัน
มีระเบิดปะ
ไม่รู้ ไม่มีว่ะ
โอเค
โอ้ยชุบกันอีกชุบกันอีกชุบกันอีก เฮ้ยเฮ้ยแบกแบกแบกมึงนั่งมึงนั่งมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดนมึงนั่งมึงนั่งเอา
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น้องหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง อะไรอะครับทำอะไรอะครับ
อะไรครับ ยิงครับอ๋อยิงไม่โดนครับอ๋อ
แล้ว ว้า
แบกแบกไอ้แบกไอ้เหี้ยนี่
เฮ้
ดังลงดังลงดังลง ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนพี่มียาพี่มียาพี่มียา ดาว
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปดิเอาให้ตายเฮ้ย
เออ เฮ้ยมีตีไปมีตีไปมันเนี่ยให้มันชาร์จให้มันชาร์จมันชาร์จให้มันชาร์จ
มีคนมาชาร์จพี่ มีคนมาชาร์จ เออชาร์จเออเรารอดูพี่เรานั่งดูนั่งดูพี่นั่งดูนั่งดู
แบกมันขึ้นมา ตายตายแน่
ตาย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 
ดาวดาว ดาวดาว
มายิงกันพี่มายิงกัน
จอยวอจอยวอจอยวอ
เดี๋ยวว่าเออเอ้ยยิงดิยิงดิเออยิง
จอยวอ ยิงดิยิงดิ
ล้ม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 
ลบ เฮ้ยลบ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 
ล้มพี่ล้มล้ม
เฮ้ยเหี้ยนี่เจอศึกดัก ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย
เลยยิงไปเลย
ต่อไปนะครับเราจะพาพี่ไอไปลองขึ้นตรงนี้ดูมาดูกันว่าพี่ไอจะรู้สึกยังไงนะครับพาพี่ไป bug แต่มันไม่ใช่ bug พี่มันเป็น trick ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
โอเคได้
ประมาณนี้ดีกว่า
เอาไปลงแรงได้ใช่ไหม
ลงแรงได้หายตัว
ใช่เรายิงเขาเขาไม่เห็นเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผมบอก
ไม่เอา
เอาผมบอกแล้ว
กูไม่ค่อยอยาก
อ๋อ
ไม่งั้น
เชื่อพวกมึงเท่าไหร่เลยเนี่ยจริง
เชื่อสิ
ๆโอเค
เชื่อสิ
กับตัวพี่
วงการ Free Fire ไม่มีแต่คนหลอกลวงมากูพูดเลย
อุ้ยวงฟ้าด้วยนะ
ดูวันนี้กูระแวงชิบเป่งกันเนี่ยวินกูนอนฝันร้ายทุกวันเลยมึงรู้ปะเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้มาแกล้งอะไรไม่ได้แกล้งอะไร
<laughs>
ไป
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หมดแล้ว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 
มีไงมาเร็ว
เฮ้ยกูไม่ถึง
ไม่
ว้าย
วิน
เอ้า
ไป
เอ้าเอ้าทำไมพี่ถึงอ่ะเอ้าทำไมเอ้า
พี่ไม่ถึงอ่ะ
เตะปะเตะปะบอกกูทีบอกกูที
มาแล้ว ไม่รู้พี่มันต้อง
บอกกูที
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ถึงก็วิน
เฮ้ย
เอ้ย ยิงล่อคน
ยิงหลอกคนเลยทีเดียว
ที่กูว่ามันเล็งมันเห็นเราหรือเปล่าวะวินมึงมันเห็นมึงปะ
มันอยู่บนบ้านพี่มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
ระวังนะ
ไปอยู่หลังรั้วหลังรั้วดิหลังรั้วหลังรั้ว
หลังรั้วกับบนบ้านพี่ เฮ้ย
เออ
ดาว
ล้ม
รับเลยพี่รับเลย
เฮ้ยเอาละแล้ววะแล้ววะ
ไป มึงไม่คิดจะยิงหน่อยเหรอให้กูยิงคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลยพี่คนเดียวเลยมันถ้ามันจะรายงานมันจะรายงานพี่คนเดียวไง
เดี๋ยว พี่ ใช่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 
เอ้า
เฮ้ยมันลงแล้ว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 ยิงเลยพี่
พี่เอาดีพี่จัดเลยจัดเลยผมยิงช่วยผมยิงช่วย ดาวดาวดาว
สวยสวย
เอ้ ย
ดาวดาวดาว
เก็บเก็บเอ้ยมันลง
เป็นไงบ้างพี่ มันง่ายไหมมันง่ายเกินไปใช่ไหม
ใช่งานเลยบ้านเดิมเหรอ
เฮ้ยโอ้ยิง
เออ
ผมนอนยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
โอเค
นอนกดนอนพี่กดนอนกดนอน
อุ้ย
พี่ไอ้จะตกกดนอนลง นี่
เอ้
นี่ไงนี่ไง
ย
นี่เตรียมมันเตรียม report แล้วมันดูใครมัน report คนนั้นแน่คอยดู
เอาอยู่ผมสามคน
อยู่กันแบบสามคนนะ แล้วก็โยน airdrop
อุ้ย
เอ้า
ไอวินกูโดนไอ้ดอกมึง
ไม่ผมโยนลงข้างล่างนะ
วิน
ผมโยนใส่ airdrop นะ
กูโดนไอ้ดอกมึง อ้า
<laughs>
โอ้เต็มหัวกูเลยกูนึกว่ากูโดนยิง
ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะพี่นะพี่โดนเองนะตอนนี้
เต็มหัวกูเลย
พี่โดนเองนะ